สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับน้องตาลนะคะกับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะแล้วก็ที่ดินชะอำหัวหินนะคะนี่น้องตาลพามาอยู่ที่ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะวันนี้ก็พามาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะนี่ด้านหลังน้องตาลเลยนะคะอยู่ใกล้กับแบ็คเมลเทนนะคะสองกิโลแล้วก็สวนน้ำแบ็คเมลเทนนะคะ หนึ่งจุดสาม กิโลนะคะออกเพชรเกษมสิบกิโลนะคะแล้วก็ถ้าออกบายพาสห้ากิโลนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูในบ้านกันนะคะบ้านติดถนนลาดยางเลยด้านหลังน้องตาลนี้นะคะเป็นถนนสาธารณะนะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปดูนะคะ ก็จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะ ก็ติดถนนลาดยางแบบที่น้องตาลเดินมานะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาเข้าไปดูภายในบ้านนะ เดี๋ยวหมุนกล้องมาดูทางด้านนี้สักนิดหนึ่ง บ้านเขาก็จะเป็นลักษณะบ้านปูนนะคะ แล้วก็คลุมหลังคาหมดเลยนะช่วงหน้าบ้าน เดี๋ยวหันกล้องให้ดูมุมนี้หน่อยนะคะ ติดถนนนะคะ เส้นนี้ไปสนามกอล์ฟก็ได้นะคะ สนามกอล์ฟแบ็คเมลเทน ตรงนี้จะเป็นโล่งโล่งๆนะคะ เอาไว้จอดรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ มุมหน้าบ้านก็จะมีห้องครัวเล็กๆนะคะ อีกมุมหนึ่งนะ หน้าบ้านเลย เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวบ้านนะคะ ภายในตัวบ้านจะมีสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ แล้วก็มีห้องโถง นี่จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งค่ะ จุดเด่นของบ้านเมื่อกี้เปิ้ลพูดยังไม่จบนะคะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็จะมีหน้าบ้านติดถนนลาดยางนะคะ หลังบ้านจะติดคลองนะคะ ลำคลองใหญ่ๆเลย ก็หาปลาได้นะคะ เมื่อเช้าพี่เขาก็ส่ง อ่า เขาหาปลาเขาก็ส่งมาให้ดูนะคะ ว่าเขาได้ปลามา โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มุมนี้อีกหนึ่งห้องเป็นสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ ก็ใครที่อยากได้บ้านหัวหินนะคะ ตอนนี้เขาลดราคาแล้วนะคะ เหลือสามล้านห้าแสนบาทแล้วนะคะ เนื้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองตารางวานะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันนะ ใครชอบบ้านที่หน้าติดถนนหลังติดคลองก็มาดูนะคะ หลังนี้ หลังนี้เขาลดราคาลงแล้วนะคะ เหลือสามล้านห้าแสนบาทแล้วนะคะ ก็ราคาก็โอเคแล้วนะ ถือว่าโอเคแล้ว อยู่ในหัวหินด้วยนะคะ นี่มุมหลังบ้านนะคะ ก็ทำสวนได้ มุมนี้ทำสวนได้ พื้นที่เหลือเยอะหลังบ้านนะคะ แล้วก็ใช้น้ำจากน้ำคลองได้นะคะ ใครอยากได้บ้านหัวหินแล้วก็ไปมาหาดหัวหินก็สะดวกสะดวกก็เปิ้ลเสนอแปลงนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านเยอะด้วยนะ ไม่เปลี่ยวนะคะ โอเค ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะ อ่า เดี๋ยววันนี้เปิ้ลก็ขอลาไปก่อนนะคะ พี่ๆรับชมจากที่ใดนะคะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถติชมได้นะคะ ว่าเออถูกหรือแพงติชมได้นะคะเปิ้ลจะได้ไปนำเสนอให้กับเจ้าของเขาได้ด้วยนะ ทุกๆแปลงเลยนะคะ เวลามีคอมเมนต์ว่าแพงอ่ะเปิ้ลก็จะถามเหตุผลว่าพี่ดูยังไงถึงแพงอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเปิ้ลกวนนะคะ เปิ้ลก็อยากรู้ว่าเออในมุมมองของผู้ที่เขาดูคลิปอะค่ะ แพงเพราะเหตุใด เดี๋ยวเปิ้ลจะได้มาเสนอราคากับทางพี่เจ้าของเขาได้นะ โอเคสำหรับวันนี้เปิ้ลลำลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ